กับน้องเดียน้องดรีมตี10บทเพลงนี้มีความหมายและความไพเราะบนหน้าพุ่มพวงร้องไว้เหรอมาฟังเยาวชนคนรุ่นหลังร้องบ้างกับงานเพลงที่ชื่อว่าโลกของผึ้ง
โอ้โห
ปรบมือดังๆให้กับน้องดรีมจากรายการตี10ครับ
ได้เก้าอี้แล้วเชิญข้างเวทีหน้าเวทีเลยครับ ไม่ต้องห่วง นักร้องอ่ะ
สวย
นะ
อันแสนกว้างไกล พิไทย
เราก็หานักร้องไปเลย
แต่ชีวิต
โอ้
ในโลกทุกที ยัง ต้องมีดิ้นรน
โอ้โห
พึ่งน้อย ตัวหนึ่งนี้ ดิ้นหนี ไป
โอ้โห
จน
น่ารักอ่ะ
ต้อง ต้องทน เพื่อชีพตนและคนรวม พึ่งพบเห็น นี้ลอยอยู่เพ เอา เสียงเพลง พึ่งก็หวัง แฟนพึ่งยังไม่มา ปล่อยพึ่งเดินที่สลวง พึ่งได้กิน ใช่กินเพียงตัวทางครอบครัวอยู่คน
น้องดรีมตี10ไอ้ผมสองคนจะติดคุกไหมเนี่ยใช้แรงงานเด็กเนี่ย
ไม่คุณแม่เขาพามาด้วยความเคารพพุ่มพวง ไม่เป็นไร มาตั้งแต่บ่ายโมงอะ นมหมดไปหลายขวดแล้ว ไม่ไหวนักร้องเรา
พึ่งน้อย ตัวหนึ่งนี้ ดิ้นหนี พิษภัยที่
จะให้กำลังใจนักร้องมีพวงมาลัยบริการได้ด้วย
ต้อง ต้องทน เพื่อชีพตนและคนรวม พึ่งพบเห็น บินลอยอยู่เพ เอาเสียงเพลง น้องก็หวัง แฟนพึ่งยังไม่มา ปล่อยพึ่งเดินที่สลวง ลูกได้กิน ใช่กินเพียงตัวทางครอบครัวก็อิ่มใจ
เอาละ
เพลงจบแล้วปรบมือให้กับน้องดรีมด้วย
ค่ะ
โอ้มีพวงมาลัยให้ด้วย
กรุณายื่นสูงๆนะเพราะเดี๋ยวนักร้องผมตกไปแล้วประกอบยากเหลือเกินนะโอ้ย
เออดีมากเลยลูก